ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมอยู่กับพวกเรา Team Frigid นะครับผมก็สำหรับครั้งนี้ก็ยังอยู่กับ format แวนดีอย่างเช่นเคยนะครับผมกับชุด CP05 นะครับผมครั้งนี้ฮะเรามาเจอกันในส่วนของของใหม่กันบ้างนะครับผมอย่าง โรโรวานะผมจากสโตเคียนะครับผมทางฝั่งซ้ายนะฮะแล้วเจอกับอะไรครับหัวหน้าหน่วย3ครับผม
เจอกับ Phantom Blaster Overlord นั่นเองครับผม สีเหลืองนั่นเอง เคเทอร์เซนทอรี่
ก็เรียกว่าทั้ง2 deck ก็ deck หนึ่งก็เป็น deck ที่ใหม่มาเลยอีก deck หนึ่งก็ถึงแม้จะเคยออก art ไข่เจียวมาแล้วแต่ว่าก็ได้รับของเสริมมานั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะระหว่าง2 deck นี้ฮะ deck ไหนจะเป็นผู้ชนะกัน นะครับผมก็จังหวะนี้เลือกกอดหลังเรียบร้อยแล้วฮะทางฝั่งของโรโรวานะฮะจะได้ฝ่ายบุกก่อนนั่นเอง นะครับหัวหน้าเลย3มั่นใจยังไงบ้างครับกับ deck ใหม่ deck นี้ฮะ
ก็ถือว่าเป็น deck ที่ค่อนข้าง meta ครับผมในช่วงนี้ เพราะจากปกติแล้วตัว ไอแฟนทอมเนี่ยไม่ค่อยมีมือเท่าไหร่ครับผม แล้วพอมีของเสริมอย่างเนวานมาเนี่ยทำให้มือเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับ ถือว่าเป็นสุดยอด deck meta อีก deck หนึ่งเหมือนกัน เก่งๆกันไว้อยู่ นั่นเองฮะ
ครับจังหวะนี้เริ่มเกมได้เลยครับเข้า turn จั่วครับผม และทิ้ง Critical Trigger ครับ ride มาครับผม โรโรวาร่างลืมตาตื่นฮะแล้ว ride ทับ ไบโอรอยฮะได้เสกโทเค็นครับผมผ่าน turn นะฮะ
ครับเข้า turn ทางฝั่งแฟนทอมฮะแล้วทิ้งเป็นบลัสเตอร์ดาร์ครับผม ride เป็นมารอนครับ เริ่มหลังจั่ว แล้วไม่มีอะไรฮะ ตีแค่นี้เลย 8,000 ได้เช็ค เป็น heal trigger ครับผม ผ่าน turn เลยฮะ
กลับเข้า turn ทางฝั่งของโรโรวาฮะ ทิ้งอะไรส์ไปเลยครับผม แล้ว ride มาฮะเป็นโรโรวาร่างสู่โลก 3,000 ปีฮะ แล้วเมื่อลงครับผม retire token 1ใบ rear guard 1ใบฮะแล้ว call plant token 2ใบครับผม call มาต่อตูดกันเลยฮะ1เลนฮะ แล้ว call ในส่วนของแคนเดราเรียฮะลงมาตีครับผม 10,000 ที่ vanguard ฮะแล้วไม่ต่อครับผมไปกันต่อครับขูบรัวๆช็อตนี้ฮะ vanguard กวดโจมตีฮะได้ 15,000 มิดมาครับผมได้เช็คมา no trigger ครับผมได้ PG มาฮะ แล้วเลน token boost ตี 10,000 เหมือนกันนะผม ถ้าไม่มีต่อก็ทางสะดวกฮะ จังหวะนี้ขอ 5,000 ฮะ โดนหัวต้นเกมคิดหนักหน่อยฮะและ take ไปครับผมได้มา2 damage ผ่าน turn ครับ
กับเขา turn ทางฝั่งแฟนทอมครับผม
ขอโทษขออภัยฮะก็ text แคนเดราเรียครับผมท้าย turn sac ตัวเองเสก plant token 2ใบฮะ
เรียกได้ว่าแอบจั่วไปก่อนแล้ว <laughs> แล้วลืมเทคนั่นเองลืมไปว่าอีกฝั่งมีเทคอยู่แล้วช็อตนี้ทิ้งเป็นแฟนทอมครับผมแล้ว ride เป็น Blaster Dark แล้ว skill ของมาแล้วครับผม เมื่อถูก Blaster ride ทับทำการเปิด7ครับ หาการ์ดติด Blaster เกรด2ต่ำกว่าครับผม แล้วถ้าหยิบไม่ได้เนี่ยจะทำการ call วิงเกลเบรฟ จากใน soul ครับผมลงช่อง rear guard ถือว่าเป็น ride ที่ดีครับผม แล้วช็อตนี้ <laughs> จริงๆต้อง call มาก่อนนะครับผมแล้วค่อยกด skill ของบัตเตอร์ดาร์ครับผมทำการ counter blast หนึ่งแล้ว retire rear guard ใบอื่นหนึ่งใบ แล้วก็ ทำการ retire rear guard ของอีกฝั่งหนึ่งใบนั่นเองครับผมแล้วตัวเองบวกหนึ่งได้ แล้วช็อตนี้ลงเป็นดิเลียงเจนนะผม เอาแฟนทอมยัดไปแล้วเปิด3ใบ เจอฮะเจอแฟนทอมนั่นเอง call ตัวที่ชื่อเดียวกันกับตัวที่ยัด soul ไปนั่นเองครับผม ถือว่าเป็นต้นเกมที่ดีครับมีตัวตีถึง3เลน กับการลงมือไปแค่ตัวเดียวนั่นเองครับผม ถือว่าโชคดีฮะ แล้วไปแค่นี้เลยไหม แล้วไปแค่นี้ครับผม 13,000 ตีใส่ van ครับในการ 5,000 10,000 ตีใส่ van ครับ take ไปแล้ว van ตีครับผมมี2 drive นั่นเอง drive check ไม่มี drive 2ไม่มีครับผม แล้วตกเป็น heal trigger ครับ แหมทำไปได้2 damage แล้วผ่าน turn ครับผม
กลับเข้า turn ทางฝั่งของโรโรวาครับ จังหวะนี้ น่าจะคำนวณดูของแล้วทิ้ง PG ไปเลยฮะ ละทิ้งการป้องกันนะผมแล้ว ride มาฮะ โรโรวาเกต3ครับผมแล้วเล่นในส่วนของออเดอร์ครับ ตัวของสายตาอันมุ่งมั่นนะครับผมคู่นั้นนะฮะเขาจะบาร์ดึกแล้วผมแล้ว retire ฮะแต่นี้เดี๋ยว retire ให้นะอันนี้ลืมนิดนึงฮะขออภัย นะครับผมเพื่อเล่นการ์ดไปนี้ฮะเมื่อเข้าสู่ order zone นะผมหา ลาดีลีน่านะครับผมหรือน้องแดงของเรานะฮะ หาขึ้นมือมานะครับผมแล้วก็เคาน์เตอร์ลงมาเลยฮะ counter blast หนึ่งฮะ เสกโมโมเกะโทเค็นออกมาครับผม แล้วก็ skill คอนของออเดอร์ครับผมถ้า vanguard เป็นโรโรวานะครับผมในชื่อการฮะโทเค็นแถวหลังทั้งหมดจะได้บวก power 5,000 นั่นเองครับผม ซึ่งตัวของโมโมเกะโทเค็นเนี่ยกิน rear guard ไป2ใบนะผมก็จะได้บวกอีก10,000ครับ เป็นบวก 15,000 ลงในส่วนของ Elite Pulse Dragon ลงมาครับ ที่เลนซ้ายแล้วก็ soul blast ครับผมเสกโทเค็นมาไม่เกิน3ใบเสก2ใบมา boost เลยฮะ แล้วตีออก 23,000 ฮะแล้ว take ไปครับผม draw trigger ฮะ พลังไปที่โมโมเกะครับผม แล้วอีกได้หนึ่งไม่มีอะไรฮะ แต่ไม่เป็นไรครับช็อตนี้ เลนซ้ายหวดบ้างครับผม 23,000 เหมือนกันฮะ โทเค็นปรับพลังแล้วรู้สึกรุนแรงพอสมควร ได้เสพมาครับผม ขาดอีก10,000ฮะขอ draw trigger หน่อย แต่จากทรงเหมือนไม่มี draw ครับโอ้โหให้แบงค์ย่อยมาครับ โอ้โหเป็น 23,000 ที่คุ้มสุดๆฮะ แล้วโทเค็นหวดโจมตีครับ 30,000 ครับ take ไปครับแล้วตกเป็น draw ครับจั่วขึ้นมาฮะ แล้วตัวของเกรด2ตีมา soul blast ครับผม โยกพลังโทเค็นฮะเล่นเป็นหมีเลยครับผมบวกมาอีก 30,000 เป็น 40,000 ฮะขอเท่าเดิมเลยฮะ take ไปอีกครับผมไปจ่อ5 dam แล้วเรียบร้อยครับผ่าน turn ครับผม ส่วนของอินเด p พาวดากอนฮะถึง4 wave ครับเข้า soul จั่วครับผม ผ่าน turn เลย
ครับเข้า turn ทางฝั่งแฟนทอมฮะ หลังจากที่โดนแห่ไว้ซะขนาดนั้นต่อก็ไม่มีครับผม trigger ก็เหมือนจะน้อยด้วยครับผม แล้วทิ้งกระต่ายแล้ว ride เป็นแฟนทอมโอเวอร์ลอดครับผม ใบสุดยอดการ์ดแล้วลงเป็น เอเมไลครับผม เป็น promo my turn ที่เอามาช่วยของ Blaster นั่นเอง ลงมาบอกว่า soul blast 1เปิด5หา Blaster ครับผม จะ call ลง rear guard ก็ได้หรือจะเอาขึ้นมือฮะ แต่ถ้าเอาขึ้นมือเนี่ย ทิ้งมือใบหนึ่ง ซึ่งใช่ฮะ เปิดมาไม่เจอสับกองเล่นฮะ <laughs> บ่อยซะเหลือเกินครับผม แล้วลงเป็นเนวานะผมของใหม่ กด skill counter blast 1เอาการ์ดในมือ1ใบยัด soul ครับ จั่ว2ใบครับผม ถ้า van เราเป็นแค่ clan เดียวนั่นเอง อ๋อขอโทษ van เราถ้าเรา van ของเราเป็นชาโดว์พาดินนะฮะ ซึ่งช็อตนี้จั่ว2ไปครับผม ได้มาเป็นตัว Blaster Javelin นะครับผมใบเก่า skill Blaster Javelin นะครับผม บอกว่าถ้า vanguard เราเป็น Blaster ครับบวก 2,000 นั่นเอง กลายเป็นเลนตี 23,000 ครับ ตีใส่ van ครับผม เอเมไลบอกว่าถ้า เมื่อเห็น unit ติดชื่อ Blaster โจมตีจะบวก 5,000 นะครับผม แล้วช็อตนี้ Blaster ตีไปแล้วบวกอีก 5,000 แล้วตกเป็น critical trigger ฮะ ตกไป1ต่อแต่ก็ไม่สนใจอะไรยังตีเข้าอยู่ครับ แล้วช็อตนี้ van ฮะ ทำการ retire rear guard ตัวเอง2ใบ ทำการ call Blaster Dark จากใน soul หรือว่า drop soul นั่นเอง แล้วบวกพลังให้ตัวที่ลงมาครับผม 10,000 แล้วก็ให้ตัวเอง 10,000 ให้อีกฝั่งเป็นเกรด3ครับ แล้ว กด skill Blast Dark ครับผม counter blast 1 retire ตัวเอง ยิงเขา1ใบครับผม แล้วช็อตนี้ตัดโมโมเกะไปฮะ ได้การ์ดเป็นฮิวกันคีครับผม เนี่ยหากแทบไม่ทัน เกิดอะไรขึ้นจะแย่ไม่รู้ครับผม ช็อตนี้เป็น 38,000แล้วผมรวม trigger แล้วก็จะเป็น 48,000 ครับ ขอ over แล้วได้ over trigger ฮะ อันนี้100 ล้าน2ตัวครับผม
แผ่นนี้อย่าพูดว่ามิดครับแค่นั้นเลย
ขอ over ครับพี่ <laughs> มาได้2ไม่มีครับผม โดนไป2 dam นั่นเอง น่าเสียดายฮะ ตกเป็น2 critical trigger ตีเข้าไงล่ะลูกพี่ ไม่ตาย แล้วช็อตนี้ให้พลังเป็นข้างครับผม 20,000 ให้ van 10,000 และให้ข้างอีก 10,000 นะครับ Blaster Dark ตีได้การ์ดมาเป็น 15,000 ครับ แล้ว100 ล้านอีกข้างตีได้ PG ครับผม ผ่าน turn ไปฮะ
กลับเข้า turn ทางฝั่งโรโรวาครับผม หนักหน่วงมากฮะ แล้วก็ คีออกจาก deck ไป3ใบแบบเห็นได้ชัดฮะแต่ยังดีครับถือว่าต่อตึงอยู่นะผมทำให้การ์ดง่ายขึ้นมาในระดับหนึ่ง แล้วก็กด skill ของตัว น้องหัวแดงของเรานะฮะ ทำการเสกโอเกะโทเทโคเคนมานะผม แล้วลง rear มาเพื่อให้เป็นอาหารมังกรนะผม เคี้ยวกุดเราจะตีแรงหน่อยนะฮะ กินไป3ใบนะฮะ บวกไป 15,000ครับผม แล้วก็ด้วยผลของออเดอร์นะครับผม เป็น 20,000นะฮะ แล้วลงมาเป็น Endless Pulse Dragon นะผม แล้ว skill ของโรโรวาฮะ soul blast 1ฮะเสกโทเค็นไม่เกิน3ใบเสกมา2ใบครับบอร์ดเดิมเลยครับผม โอ้โหนึกว่า turn ที่แล้วฮะแทบจะเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยนะฮะ แล้ว van หวดเหมือนเดิมไม่มีเพอร์ turn นี้ฮะ 23,000 เท่าเดิมครับผม แล้ว การ์ดมาเป็น heal 10,000เดียวฮะ ตอนนี้ 23,000 เท่ากันฮะ แล้วก็draw trigger ครับ บวก shield อีก10,000และเสพเพิ่มขึ้นมาครับเป็น2ได้ครับผม2ได้ drive check มา no trigger ครับผมและ no trigger ฮะ โอ้โห แล้วได้มาคนตายหรือเปล่าครับบอร์ดจัดๆฮะ เลนซ้ายตีมา 23,000 ครับ ได้ shield 15,000มาฮะ critical trigger ตัวมังกรตีมา 25,000 ครับ PG มาแล้วก็ เลนขวาตีมา soul blast โยนพลังแล้ว take ไปแล้วจบเกมครับผมไม่ใช่ heal trigger ฮะ จบเกมกันไปครับผมผู้ชนะเป็นฝ่ายของโรโรวานั่นเอง นะครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับ show match ใน คลิปนี้นั่นเอง แล้วทาง คุณฟิวดีคิดเห็นยังไงกับโรโรวาใน บล็อกนี้บ้างครับผมของใหม่สดๆร้อนๆ
เรียกได้ว่าก็ที่จริงแล้วเป็น deck ที่ค่อนข้างที่จะนอกกระแสแล้วคนพูดถึงค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมเนื่องด้วยว่า ภาพลักษณ์เป็นตัวผู้นะครับผม <laughs> แล้วก็
ไม่นับได้ไหม
<laughs> นะครับผมแล้วก็
มันก็เท่อยู่นะ
แต่ว่าเป็นจุดเด่นของเขาอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรมากมายนะครับผมแต่ก็เป็น deck ที่เล่นสนุกนะครับบวกกับว่ามีของอย่างตัวของสาวน้อยผู้งามช้อยนะครับผมแคนเดลาเรียนะครับซึ่งมาในช่วงเกรด2เนี่ยค่อนข้างจะดีมากเลยอย่างที่เห็นนะผมทำให้มาช่วยในด้านของเกมโถมและทำให้เพิ่มบอร์ดพอสมควรยิ่งช่วงนี้นี่เรียกได้ว่า meta ของ Cater Sanctuary ที่เป็นไลน์บัตเบดบัตดาร์กนี่ก็ค่อนข้างที่จะทำให้ต้อง เสียได้การ์ดนะครับผมการปั๊มโทเค็นมาบนสนาม เยอะๆแบบนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัวของ deck โรโรวานะครับก็เป็นหนึ่งใน choice ที่ดีนะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งใบนะผมที่เรียกว่าขาดไม่ได้เลยสำหรับ deck นี้นะผมก็คือ Endless Pulse Dragon นะครับผมหรือวันวาเลนไทน์นะครับผมเพราะว่าคือต้องบอกก่อนว่า deck นี้ฮะเป็น deck ที่ค่อนข้างกินทรัพยากรเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Counter Blast หรือว่า Soul Blast นะครับผมฉะนั้น Endless Pulse Dragon ครับเพียงแค่ถึง4 wave นะครับซึ่งน่าจะถึงอยู่แล้วนะถ้าหากว่าเล่นตัวของ โมเคโทเค็นนะครับผมก็จะทำให้ได้เข้า soul จั่วแบบสบายๆชิวๆนะฮะส่วนเรื่องของการหงาย dam ก็อาจจะต้องไปเล่นในส่วนของออเดอร์หงาย dam แทน นะครับผมแถมมีตัวของการที่จะสามารถจะ search น้องหัวแดงมาได้เนี่ยด้วยออเดอร์อีกด้วยนะผมทำให้ deck ก็เสถียรขึ้นในระดับหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็น deck ที่เล่นสนุกแล้วก็เป็น deck ที่ก็ถือว่าไวในระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าขึ้นเกรด3ก็หวดหวดได้เลยนะครับและทางฝั่งหัวหน้าหน่วย3นะครับคิดเห็นยังไงกับ Phantom Buster Overlord ที่ได้รับของเสริมเพิ่มเติมมานิดหน่อยบ้างครับผม
ก็ถือว่าเป็น deck ที่จากเก่งอยู่แล้วครับผม ก็กลายเป็น deck ที่ ขึ้น meta ได้ง่ายๆนั่นเองครับผม ด้วยการมาของตัว แม่มดกะโหลกเนวานครับผมที่มาเป็นตัวช่วยในการเอาการ์ดในมือเนี่ยเข้า soul ครับผม แล้วจั่วการ์ดคืน2ใบ เท่ากับว่าตัวตอนนี้เนี่ยมีตัวที่เอาไว้ทำการเอาแฟนทอมร่างแรกเนี่ยยัด soul มาเพิ่มอีก1ใบนั่นเองครับผมทำให้ตัวท่าของแฟนทอมโอเวอร์ลอดเนี่ยติดง่ายขึ้นนั่นเอง ซึ่งก็อาจจะสามารถที่จะทำให้ตัวต้นเกมเนี่ยกดดันพอสมควรนะผม ถ้าเราไปก่อนเนี่ยแล้วเราเล่น สามารถที่จะทำท่านี้ได้เนี่ยแวนก็จะเป็น2คีย์ตั้งแต่เนิ่นๆเลยนั่นเองครับผม ประกอบกับว่าตัว deck เนี่ยมี ความ สามารถที่จะตี4 wave กับหูบต้นเกมที่ค่อนข้างแรงครับผม ทำให้ตัว deck เนี่ย เก่งมากขึ้นไปอีกนั่นเองครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับตัว แฟนทอมนั่นเองครับ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมทางนี้ทางนั้นต้องขอกราบขอบคุณในส่วนของ Membership ทุกท่านนะผมที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับพวกเรานะครับผมสำหรับ Membership ท่านไหนนะผมที่เป็นตั้งแต่ระดับ Team Frigid Member ขึ้นไปนะผมก็สามารถที่จะเข้าไป Request ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นตัวของ Decklist นะครับผมก็สามารถเข้าไป Request ข้างใน Discord ของพวกเราได้เลยนะผมสำหรับ Discord Team Frigid นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ไม่ได้เป็น member กับพวกเรานะครับผมก็ไม่เป็นไรครับทุกท่านสามารถสนับสนุนพวกเราได้ในช่องทางอื่นนะผมง่ายๆนะผมอย่างเช่นการกดไลค์คลิปวิดีโอของเราหรือว่าคอมเมนต์นะครับผมเพื่อดัน engage ให้พวกเรานะครับหรือว่าจะเป็นการกด subscribe ก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันฟรีและทุกท่านสามารถเปลี่ยนใจได้ตลอดเวลานั่นเองนะครับผมสำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนเจอกันหน้ากราบสวัสดีนะครับผม
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน